Kick.
สุกไหมวะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอแห้งอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ไผ่นะคะ จะใช้ทำไม้ข้าวหลามค่ะ ต้องเลือกดูยังไง
ดูไม้ที่มันเป็นข้าวหลามปีเนี้ย ไม้อ่อน
ก็คือเราต้อง
เนี่ยอย่างที่มันไม่มีใบอย่างเงี้ย มันตัดไม่ได้นะ
เราต้องลองตัด เราก็ดูมันก่อนใช่ไหมว่ามันใช้ได้ไม่ได้ค่อยเอาลำนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดมาดูแค่มันถ้าเยื่อมันไม่แดงอะก็ใช้ได้ เยื่อขาว
คือเยื่อแดงมันคือมันเป็นไอเนี้ย
มันเป็นเพี้ย เป็นแมง
แล้วข้างในมันเสียพอน้ำมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันเป็นเยื่อ
ก็จะเลือกดูพวกไผ่หนามแบบนี้
เนี่ยหน้ามัน
มันจะมีเยื่อ
โอ้แข็งด้วยมาดูทางนี้ค่ะต้องเดินหาให้มันหาลำที่มันตัดง่ายๆ
อ๋อ
มันมีหน้าตัดอย่างเงี้ยเขามีไม้ไผ่มีตะขอชักไง
อ๋อ
ทำให้เราไม่มี
นี่ใช่หมดเลยใช่ไหม อืม ดูหนามนะ เขาบอกว่าขาวมันมีผิว แต่มองไม่เห็นเลยว่ามันขาวตรงไหนวะ เราก็ดูใหม่
ดินเยอะมาก มันหลุดง่ายเถอะนะ
ขอแล้วแม่ ได้
ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ต้องเสือกเลยช่วงนั้น เอออย่างนั้นก็ได้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเอา
อยากทำห่อหมกด้วยไง เอาเพื่อทำห่อหมก
สอง สองสาม
อันนี้
กินข้าวหลามลำบาก
อร่อย
ต้องไปทางปลายนู้นเลย
ติด
เออต้องเอาไม้ไปทางปลายนู้นงามติด
ได้มาแล้วค่ะ ไม้แค่นี้ หายเอาลงมายากมาก เพราะว่ามันเป็นหนามนะคะ มันต้องอยู่บนยอดต้องดึง โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย ก็จะได้กิน ข้าวหลาม เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเยื่อสีขาวๆเนี่ยค่ะ เวลาเราเผาทำแล้วทำข้าวหลามแล้วข้าวเหนียวมันจะเกาะ ที่เวลาเราทำข้าวหลามซื้อข้าวหลามมากินนะคะ พวกเยื่อไผ่แบบนี้แหละค่ะ เขาทำกันยังไงไม่รู้อันนี้สูตรอีสานทำเอง เยอะไปแน่ แบ่งไว้ก่อนดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวไม่พอค่อยผสมทีหลัง
ประมาณนั้นมั้งเดี๋ยวค่อยเอาเพิ่มเอา
เอาอีกป่ะ ยายเขาใส่ไปแล้วก็บอกหนึ่ง
เราก็ดูตัวอย่างลูก
มัน ยายเขาใส่เยอะ เยอะเกิน เดี๋ยวเล่นหก ของยายดูดิ ของยายเยอะ
อืม
ในหม้อได้ปะปะ มันหุงในหม้อได้ปะ
ก็ได้แต่มันก็ไม่เป็นข้าวหลามมันก็เป็น
มันก็เป็นข้าวหุง
ก็น่าสนใจดีนะพ่อเอาไหม
อืม
มันไม่มีกลิ่นไงมันก็เหมือนข้าวอันนี้มันมีกลิ่นจาก
ถึงจะเข้าเฟรมไม่อีกไม้ ชิวๆเรื่อยๆ ดูตาม YouTube อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยติด มันจะติดหน่อยเพราะว่ามันที่จริงแล้วมันต้องปอกช่วงที่เย็นแล้วอ่ะ เยื่อมันจะติดดี
เพราะวันนี้ตำรวจทั้งวันเลยอะตำรวจเข้าไปพิสูจน์หลักฐานสรุปไวรัสวงจรง่ายที่สุด
โอเค เนี่ยค่ะ
ธรรมชาติ
ถ้าเราปอกตอนที่ว่ามันเย็นแล้วอะค่ะเนื้อเยื่อมันก็จะติด
มันต้องมีบ้านไหนบ้านเนื้อที่
อันนี้ปอกให้ดูก่อน
ตำรวจเจอนะน่าจะ มีรถหยิบแก๊สหรือว่าอะไรแล้วแหละเพราะมันอยู่ กลางๆนะกลางๆไฟ
ฝันก็ได้ข้าวหลามนะคะ ครั้งแรกกับการเผาข้าวหลามของฝัน รสชาติก็ใช้ได้นะคะ ตอนนี้ถ้ารอให้มันเย็นกว่านี้หน่อยมันก็จะติดเยื่อนะคะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวลองชิมสิ มาชิมสิโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝันต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ